ครับสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ หวังว่าทุกท่าน อยู่ดีมีแหงมีความสุขกันทุกคนนะครับวันนี้มาชม พระสมเด็จบางขุนพรหมปีศูนย์เก้า ครับผมก็จะ ให้ดูเนื้อนะครับ ในนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเกศจรดซุ้ม ก็จะเป็นพระประธานบ้างเป็นพระพิมพ์เดียวกันหลายๆองค์แต่คนละเนื้อนะครับ ซึ่ง เห็นแล้ว ก็พุทธศิลป์สวยงามดีมาก ครับส่วนในกล่องนั้นก็จะเป็น พิมพ์ใหญ่ส่วนใหญ่เป็นพระพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้มครับก็มีหลายเนื้อเหมือนกัน ครับผมก็ให้ชม พระที่เป็นเนื้อ เรียกว่า แบบนั้นนะครับ สภาพเซ็ตตัวเนื้อแห้งสวยตรงนี้ ครับเป็นรอยปูไต นะครับตรงตรงนี้จะมีเม็ด ผงเก่าของบางขุนพรหมอยู่นะครับของพุทธาโต ครับพระองค์นี้ก็จะมีเม็ดผงนะครับ ของสมเด็จ บางขุนพรหมกลุ ใหม่ ที่ผล สมเด็จโตปลุกเสกนะครับนี่ครับตรงนี้ครับผมชี้ให้ดู นะครับ เม็ด สมเด็จเนี่ยนะครับ ไปดูได้ใน เรียกว่า ไม่ว่าจะเป็น พระสก หรือว่าหลวงปู่ทวดเลื่อนสมณศักดิ์เนื้อว่านนะครับ ของ พระอาจารย์ทองวัดสัมเปาเชยเนี่ย ก็จะมีเม็ด ผงสมเด็จเนี่ย กดไปที่ด้านหลังขององค์พระ แต่ของสมเด็จปีศูนย์เก้านี่ เป็นการบดผสมลงในครกก็จะโรยลงใน มวลสารเลย บางองค์ก็ไปติดอยู่ข้างในบ้างบางองค์ก็ติดอยู่ ด้านข้างบ้างพอมีการกดพิมพ์ก็ องค์นี้ก็มีการ ตัดนะครับตัดตัดด้วยตอกแบบโบราณ ตอกตัดก็จะมีเห็น พอเจอปุ๊บเม็ดก็จะขยับเขยื้อนหน่อยหนึ่ง ก็จะเห็นอย่างที่กันรูปนะครับ ทำให้เป็นภาพที่ดูง่าย ก็ผมนำมาให้ชมเพื่อเป็นความรู้นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษา ก็พินิจพิจารณาให้ดีนะครับพระแท้มีเยอะ ก็สร้าง เยอะเลยทีเดียว ลงกรุ แปดหมื่นสี่พัน องค์ให้บูชาไป แปดหมื่นสี่พัน องค์ก็อาจจะมีหย่อนนิดหน่อยเนื่องจากพระบางชุดบางองค์ก็มีรอยชำรุดก็ มีการเรียกว่า จากจำนวนการสร้างแล้วก็สร้างจริงก็ ก็ต้องหักพระที่ชำรุดไปนะครับ นี่ก็นำมาชมโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ